โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมมา Survival นะ แล้วก็ นี่ครับผมเห็นไหมโหมด Hard นะครับ H A R D นะครับผมนี่เป็นไง แล้ววันนี้นะครับผมมาเล่นไม่ได้แบบไม่ได้เล่นเองอ่ะเออ ผมให้ ปอนเล่นนะครับผม
สวัสดีครับแน่แน่สวัสดีครับเราเจอ Minecraft EP สามเริ่มเกมกันเลย
อ่ะ
ตายแน่นอน
จะรอดไหมมันโหมด hard นั่นเนี่ยเดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะครับมาแล้วโอ้โหแล้วเกิดตรงไหนครับเนี่ยเกิดริมแม่น้ำ
ตายเลย เกิดริมแม่น้ำเออ มีกล่องให้ด้วย
จะทำอะไรก่อนครับผมอันดับแรก ฆ่าแกะแล้วครับ
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะมันเจอแกะสามตัวครบแล้วทุกคน ดูดิ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยมันมันง่ายไปเปล่า โอ้นี่โหมด hard นะเนี่ย มันคือมันมีนี่คือ โหมดโหดสุดแล้วนะครับคุณผู้ชม
ฮะ เป็นไร เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ แกะสลักไม้เออ
แกะสลักไม้
อ่ามันก็ไม่ได้อะไรแล้วมันแค่ให้ความสวยงาม แต่พี่บอกเลยว่า
โอ้ย เจอแกะ
มันจะไม่ผ่านไปง่ายๆแน่นอนอ่า
ใช่
พี่มีอะไรให้ทำแน่นอน เฮ้ย เอาแล้ว
โอ้ยหลายร้อยบล็อกเลยวะเนี่ย เดี๋ยวภารกิจเราก็คือ เฮ้
ยังไม่บอกยังไม่บอกพี่คิดเองภารกิจอันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรู้แล้วคิดอะไรอ่ะ
ไหน
ตรงนู้นเหรอ อ๋อ
ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้า
ตรงสวรรค์หน้า
ทำไมมันมีแต่เขาวะปอน
อืม อย่าบอกนะ
ไม่มีเราไม่มีเราบ้างเลย
ฮะฮะ
<laughs> งงอะดิ ให้แก่แก
แกะทำไมเจอหลายตัว
อืม
ไม่อยากเจอ ไปทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าดีกว่า เออ
ดูกันนะครับว่าคืนนี้ปอนจะรอดไหม พี่มีภารกิจให้ปอแล้วคืนนี้
เอาเอา
ภารกิจมาแล้วคืนนี้นะครับผมคือ ฆ่าซอมบี้ให้ได้สามตัว
ได้ไหมเปล่า
เอ้ย ไม่ใช่แค่ซอมบี้นะถือว่าแบบอาจจะเป็นแบบ skeleton หรืออะไรก็ได้นะ
โหไงเปล่า
สามตัวนะคืนนี้ แล้วก็นอนได้
ฮะอะ
โอเคนะ
โอเค
อ่า
เรียสวรรค์หน้านี่กำลังมีเยอะเลย ไปหาอะไรกันก่อน
อะไรก็วางเองฮะ งงอะไรเนี่ย ตอนนี้นะครับผม subscribe เราก็สามร้อยกว่า sub แล้ว
สามร้อย
อ่าช่วยกันกด ให้ถึงสี่ร้อย sub เลยนะครับผมมา ให้ยอด subscribe เราสี่ร้อย sub นะครับผมมา
เดี๋ยวจะมืดแล้ว
เอาแล้วเริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้
เราขุดหินก่อน
แต่มันมีติ เอ้ยพี่บอกว่าต้องฆ่าซอมบี้นี่หว่า
อืมใช่แป๊บนึง
แล้วไม่มีท็อตนะครับผมมาลำบากนะไม่มีท็อตอย่างนี้
สบายมาก
เฮ้ยใช่ว่า ไม่มีท็อตสบายไง
ก็ไม่ค่อยหรอก เราหาแร่ คงไม่มีแร่
มันจะมียังไงล่ะขุดหินนะ
โอ้ย
มืดแล้ว
นี่บ้านเราเลยกันไม่มีเตียง
เฮ้ยแล้วดาบไม่มีอ่ะ
เอ้าหมด
พี่บอกไงว่าคืนนี้ต้องซอมบี้สามตัวแล้วบอกง่ายไง
ถึงพูดทิปเลย
ลำบากแล้วนะครับตอนนี้น้องปังปอนเรา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ลำบากลำบาก ลำบากลำบน เอา
ทำอะไรอ่ะ เอาหล่นแล้วครับผมทุกวันนี้จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่านะครับผมคืนนี้
รอแน่นอนบิดาแล้ว
มืดด้วยนะครับ
โอ้โห
เอาแล้ว พี่บอกแล้วมันต้องมีทอร์ช
โอ้ยเชีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไออันนี้ไม่นับนะอันนี้ไม่ไม่ถือว่าฆ่านะครับอันนี้ไม่ถือว่าฆ่านะครับคุณผู้ชม
ไอ้ ทำไมมันเฮ้ยเหมือนใจดีวะ โอ้โหระเบิด ไม่คิดไม่อยากเจอ creeper แต่ดัน
เมื่อกี้ฆ่าไปเหรอ
อย่าง โอ้ยอื้อหือ ไปเลยตั้น หมวก โอ้ย เราก็เลยใกล้ สู้กับ ดันเลยอ้าว ไอ้
นี่คือท่าทางของคนที่บอกว่าง่ายนะครับคืนนี้สามตัวนะครับซอมบี้เด็ก
อะ
เอาไม่ใช่นี่หว่า ซอมบี้นะครับผม หนึ่ง
หนึ่งแล้ว แล้ว
เอาเลยมันยิงกันเอง สอง
เออเออ
ยังไง ยังไงแมงมุมอ้า ตายครับผมไหนบอกรอดเนี่ยน้อง
เอ้ย
ไหนบอกรอดเนี่ยครับ
ก็ โอ้ย โอ้ของหมดตูดหมดตัวเลยอ่ะ
เรียบร้อยเลยคืนนี้
คืนนี้ อยู่ในน้ำดีกว่า
เอ้ยเอาชีวิตรอดเองนะ
ฮะ ยังไงก็โอะ ยังไงก็แพ้แล้วใช่ไหม
อืมใช่จริง
ใช่
แต่พี่อยากรู้ว่าคืนนี้จะเอาเอาชีวิตรอดไปยังไง อ่า จะอยู่ถึงเช้าได้ไหมอ่าลองดูดิ
ได้
แต่ก็คืออันนี้คือไม่ผ่านแล้วนะทุกคนนี้ก็คือแพ้แล้วนะครับผม
โหไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลย
เอ้ยคนแพ้มันต้องมีบทลงโทษเปล่าวะ
มีดิ
อ้าวอันนี้ก็สวยดิ เดี๋ยวเอาแป้งทาหน้าโอเคนะ
อ่า
เดี๋ยวล่ะ มันจะกินน้ำปลาหรือยังไงหรืออะไร
เออไม่เอาทั้งหมดอะ
ให้เลือกเอาจะทำอะไร
แป้งทาหน้า เยอะๆเลยนะ เจอแร่เหล็กว่ะ เจอแร่เหล็ก
อืม
นะ
ตายอ่ะ
เปล่ากระโดดไปตาย
ก็ตายนั่นแหละ
เออตายก็สวยตัว ไปไหนก็ไปไป เอออยากไปเลยมานานแล้ว
ไปตัดไปถ้าตายอีกรอบไปโดนทำโทษแล้วนะ ตายอีกรอบต้องปิดคลิปแล้วนะ
ได้ได้ได้ เฮ้ยเนี่ยที่หนูบอกอ่ะ
ว้ายไอ้นี่นี่ว่า
อ๋อ อะไรอ่ะ
โดนแน่โดนแน่
คืออะไรอะไม่เคยเห็นเลย คืออะไรวะ
คนเล่น Minecraft รู้ดีนะครับผมใครรู้ว่าคืออะไรนะครับคอมเมนต์มาบอกปอนหน่อยนะครับผม
ไอปลาปลากระเป๋า
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนดูคอมเมนต์มาบอกนะครับผม
โอ๊ย อะไรวะ มันเหมือนเป็นเมืองเลย เอามันหลอกให้หนูหาย
อากาศหายใจหมดไม่ดูเลยอะซอมบี้ <laughs> โอเค โอเค ปิดคลิป เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่โดนทำโทษกันเลยครับผมไป
เออ
let's go โอเคครับผมถึงช่วงเวลาทำโทษกับผู้แพ้นะครับผมมา ทำโทษผู้แพ้นะครับมาแบมือมา นี่ครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอา ครับประมาณแบมือมาแบมือมา นี่ <laughs> โอเค สามสองหนึ่งเอา เอาดิเปิดหน้าตัวเอง
เออ
ให้ก็ดูเห็นหน้าก่อนให้ก็ดูเห็นหน้าก่อนเฮ้ยไปไหน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย
อ่าสำหรับคลิปนี้
ลาไว้ก่อน
สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย